สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผม
มาเรียนกันต่อหน้า 78 เลยนะครับผมหนังสือ Upbeat ห้า ม.ห้า นะครับ นั่นก็คือกีฬานะครับ sports ข้อหนึ่งเขาบอกว่า group the sports in the list under the heading ให้นักเรียนรวบรวมนะครับ ชื่อกีฬาต่อไปนี้ตามหัวเรื่องใหญ่ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ water sport นะครับ กีฬาทางน้ำ indoor sport กีฬาในในร่มนะครับ outdoor sport กีฬากลางแจ้ง extreme sport นะครับ กีฬาที่ดูเสี่ยงภัยหรือว่ากีฬาที่ดูแล้วมันมันโหด เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคุณครูใช้ว่าอะไรดี extreme เป็นกีฬาสุดโต่งเอาเป็นว่ากีฬาท้าทายอ่าอย่างนี้ก็แล้วกัน Which of the sports can you see in the picture และคุณสามารถเห็นกีฬาชนิดใดบ้างในภาพนะครับ Which is your favorite และคุณชอบกีฬาอะไรเรามาทำกันทีละคำถามนะครับ นั่นก็คือนี่ชื่อกีฬาต่างๆ ที่เขาให้มานะครับ เรามาจัดแบ่งหมวดหมู่กันนะครับ แล้วก็มาตอบว่าสามภาพนี้เขาเรียกว่ากีฬาอะไรกันนะครับ แล้วนักเรียนชอบกีฬาอะไรก็ตอบลงไป เรามาจัดหมวดหมู่กันก่อนนะครับ นั่นก็คือกีฬาทางน้ำก่อนนะครับ ก็มี diving นะครับ แน่นอนนะครับ ดำน้ำลึก swimming นะครับว่ายน้ำ scuba diving นะครับ scuba diving นี่ต่างกันกับ snorkeling นะครับ scuba diving นี้ก็คือดำน้ำโดยใช้ถังออกซิเจนนะครับ ส่วน snorkeling นะครับ เป็นการดำน้ำโดยใช้ดำน้ำตื้นนะครับ kayaking นะครับพายเรือคายัก windsurfing เล่น windsurf เป็นต้น อันนี้เอาเฉพาะที่เขาให้มานะครับนะที่เขาให้มา นักเรียนไม่ต้องนึกเพิ่มเติมนะครับ มาจัดหมวดหมู่กัน ต่อไปกีฬาในร่มนะครับ indoor sport ก็มีชกมวยนะครับนะ boxing bowling นะครับทับศัพท์ไปเลย athletics นะครับ athletics แปลว่ากรีฑานะครับนะ เทนนิสนะครับ สควอชนะครับเป็นกีฬาของยุโรปนะครับนะ squash ice skating นะครับเป็นกีฬาเล่นสเก็ตน้ำแข็งบาสเกตบอลนะครับแล้วก็แอโรบิกส่วนกีฬา outdoor นะครับกีฬากลางแจ้งนะครับก็จะมี snowboarding นะครับ snowboard ice skating อ่า skiing นะครับ parachute parachute ก็คืออ่ากระโดดร่มนะครับนะโดดร่ม athletics กรีฑานะครับมีทั้งกรีฑาในร่มแล้วก็กรีฑากลางแจ้งนะครับ hang gliding นะครับ hang gliding ก็เป็นกีฬาอ่าเครื่องร่อนนะครับนะเล่นเครื่องร่อน Bungee jumping นะครับก็คือกระโดดสูง เบสบอล ฟุตบอลนะครับทับศัพท์ไปเลย cross country running cross country running ก็คือวิ่งข้ามประเทศกันเลยนะครับนะ หรือวิ่ง ในชนบทนะครับ cross country ก็แล้วแต่นะครับจะใช้เทนนิสนะครับบาสเกตบอล ส่วนกีฬาที่เป็นกีฬาเสี่ยงว่างั้นเถอะนะครับใช้คำว่ากีฬาเสี่ยงอะไรกันแหมกีฬาเสี่ยงก็ ไม่น่าใช่คือกีฬาที่ ต้องใช้ความกล้าหาญหรือว่าเป็นกีฬาที่ แหมคุณครูจะใช้ภาษาไทยว่าอย่างไรดีครับ extreme กีฬาที่เล่นยากว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะ เช่น paragliding นะครับนะการเล่นเครื่องร่อนนะครับ paragliding ก็เครื่องร่อน hang gliding ก็เป็นเครื่องร่อนชนิดหนึ่งแต่ paragliding นี่ใช้ มอเตอร์นะครับคล้ายๆพารามอเตอร์นะครับนะที่บ้านบ้านเราก็มีนะครับนะส่วน hang gliding ก็เป็นเครื่องร่อนที่ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์นะครับ bungee jump นะครับกระโดดสูงน่ากลัวมากๆนะครับสโนว์บอร์ดเล่น สโนว์บอร์ดในตามภูเขานะครับหิมะ ส่วนภาพนะครับสามภาพนะครับก็คือมี hang gliding มีสโนว์บอร์ดแล้วก็ bungee jump นะครับ นี่อย่างนี้นะครับนะเรียกว่า hang gliding นะครับนะภาพนี้นะครับนะใช้เครื่องร่อน hang gliding อันนี้เรียกว่าสโนว์บอร์ดนะครับนี่เล่นบน หิมะนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้เรียกอะไรแล้วนะครับเมื่อกี้เรียก bungee jump นะครับแหมคุณครูก็คือภาพมันมองไม่ชัด นะครับกระโดด bungee jump นะครับนะภาพนี้ เมาส์ก็ไม่ นะครับ bungee jump อันนี้เครื่องร่อนนะครับ hang gliding แล้วก็อันนี้ snowboarding นะครับ ส่วนนักเรียนชอบกีฬาประเภทไหนก็แล้วแต่นักเรียนจะตอบไปนะครับเนี่ยสำหรับคุณครูนั้นคุณครูเขียนว่า my favorite sport is boxing นะครับกีฬาที่ชื่นชอบที่สุดของคุณครูก็คือชกมวยเป็นต้นนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะตอบ ทีนี้มาดูคำ อธิบายพิเศษนะครับว่ากีฬาแต่ละชนิดนั้นนะครับนะใช้ คำอะไรนำหน้า บางทีนะครับนะเช่นใช้คำว่า go นำหน้านี่นักเรียนไม่ต้องไปแปลเลยนะครับว่าไป do นำหน้านักเรียนก็ไม่ต้องไปแปลว่าทำนะครับ แต่ถ้า play นำหน้านักเรียนใช้ว่าเล่นได้นะครับนะเพราะกีฬาทุกอย่างนั้นเล่น นะครับ นั่นก็คือนักเรียนจำอย่างนี้นะครับเอาเทคนิคของครูพี่นันก่อนนะครับก่อนที่จะแปลตามเอกสารนี้นะครับนะ นั่นก็คือนักเรียนเอาคำว่า play ก่อนนะครับกีฬาชนิดไหนก็ตามนะครับนักเรียนที่ใช้ลูกกลมๆในการเล่น นะครับ เอาเป็นว่าลงในรายละเอียดนี้เลยนะครับนะลูกกลมๆในการเล่นเช่นฟุตบอลสควอชเทนนิสบาสเกตบอลเบสบอลฟุตบอลฟุตบอลซ้ำสองครั้งนะครับโทษที กอล์ฟนะครับ หมากรุกหรือหมากฮอสนะครับบางอย่างนะครับจะเป็นลูกกลมๆให้ใช้คำว่า play นะครับจำไว้เลยนะครับนะ คุณครูแปลให้อย่างนี้ไปเลยนะครับนะไม่ต้องไปแปลภาษาอังกฤษแล้ว แล้วก็กีฬาชนิดไหนที่ลงท้ายด้วย ing ลงท้ายด้วย ing ให้ใช้ go นำหน้า นะครับแปลอย่างนี้เลยนะครับโดยสรุปนั่นก็คือเช่นกีฬา skiing เห็นไหมครับลงท้ายด้วย ing กีฬา diving ดำน้ำลงท้ายด้วย ing swimming ว่ายน้ำนะครับ scuba diving ดำน้ำลึก bowling ice skating นะครับกีฬาน้ำแข็งสเก็ตน้ำแข็ง snowboarding parachuting hang gliding นะครับ bungee jumping เห็นไหมครับ riding อ่า cycling นะครับก็คือการขี่ม้าการปั่นจักรยาน ลงท้ายด้วย ing เมื่อไหร่ให้ใช้ go จำไว้เลยนะครับ แต่เหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะครับ อย่าไปแปลว่าไปนะครับนะ เช่น go อ่า go skiing ก็ไม่ต้องแปลว่าไปเล่นสกีนะครับ ตอบสกีไปเล่นเล่นสกีไปเฉยๆนะครับ ไม่ต้องใส่คำว่าไป นอกนั้นแล้วนะครับที่ไม่ได้เข้าประเด็นสองประเด็นนี้ให้ใช้ go นำหน้าหมดเลย จบไหมครับ อธิบายอย่างนี้ เช่น go อะไรบ้างอ่ะดูใช้ do หมดเลยตัวจริงนะครับนะ ถ้าไม่ตรงประเด็นสองอย่างนี้ให้ใช้ do หมดเลย เช่น do อะไรครับ do athletics นะครับ เล่นกรีฑา อย่าไปแปลว่าทำเลยนะครับนะ do boxing นะครับนะชกมวย do aerobics นะครับ เล่นแอโรบิก do yoga do gymnastic อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ จำไว้เลยนะครับนะนี่คือคำนาคำกริยาที่ใช้นำหน้า กีฬาชนิดนั้นๆนะครับ จบนะครับไปต่อข้อที่สองต่อ ข้อที่สอง listen and complete the chart ให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้เปรียบเทียบชาร์ตข้างล่างนี้นะครับ Use the verb from the table in example one B ให้ใช้คำกริยาในตาราง ตัวอย่างที่ หนึ่ง บี นะครับ to talk about what sport the students do ว่า มาพูดคุยกันว่านะครับกีฬาชนิดไหนที่นักเรียนเหล่านั้นเล่นกันนะครับนะคำว่า do ในที่นี่ โอเคครับ ลองมาฟังคลิปเสียงกันก่อนครับ
B. Exercise two A. Page seventy-eight.
And now I'd like to hand over to Mister Riley, who'll tell us about the students' participation in sporting activities this year.
Thank you, Headmaster. Well, I have to say that our new basketball facilities have attracted some interest, with twenty-five percent of the boys and seventeen percent of the girls taking part in basketball games this year. Swimming continues to be popular with both boys and girls. sixty-five percent of the boys regularly make use of the pool, which compares to eighty-five percent of the girls. The girls also seem to be a little more enthusiastic when it comes to athletics, as seventy percent of boys and eighty percent of girls participate. Football continues to be the most popular sport for boys, and we generally see about eighty-three percent involved. And I'm glad to say that six percent of the girls are also taking part.
Not much perhaps, but an improvement on last year. Similarly, we've seen five percent of the boys coming to aerobics this year, although the classes are still far more popular with the girls, with seventy-two percent attending regularly. There's been a little more interest in cross-country running this year. twenty-five percent of boys and nineteen percent of girls have taken part. And finally, I'm sad to say that we're still failing to involve many of the girls in tennis. Although seventy-six percent of the boys are participating, only two percent of the girls are coming along to play.
โอเคครับนะคลิปเสียงอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับหลังเลขหนึ่งนะครับนักเรียนเขียนคำว่าบาสเกตบอลลงไปนะครับนะนะบาสเกตบอลนั่นก็คือหลังจากฟังคลิปเสียงแล้วนะครับนะบาสเกตบอลนั้นผู้ชายจะเล่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้หญิงจะเล่น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะตามคลิปเสียงที่เขาคุยกัน เป็นการคุยเกี่ยวกับ participant ก็คือผู้เข้าร่วมนะครับนะการเล่นกีฬาต่างๆของสำหรับโรงเรียน Midfield High School เท่านั้นนะครับนะเป็นข้อมูลจากคลิปเสียง Swimming ว่ายน้ำนะครับนะเด็กผู้ชายตรงนี้นักเรียนเขียน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้หญิงก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรีฑานะครับผมตรงนี้เด็กผู้ชายหลังเลขสี่ตรงนี้นะครับอ่าหลังเลขสี่นี่เป็นชนิดกีฬานะครับให้ใส่คำว่าฟุตบอลนะครับนะฟุตบอลอันนี้เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องไปอ่านนะครับนะเขาเขียนไว้แล้ว มาเฉลยตรงนี้กันเลยนะครับหลังเลขห้านะครับผมให้นักเรียนเขียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คุณครูบอกให้นะครับนะเผื่อว่านักเรียนฟังแล้วไม่เข้าใจ และหลังเลขหกนะครับให้เขียนกีฬานะครับเขียนว่าเทนนิสนะครับเทนนิสเมื่อเขียนตารางนี้เสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนมาเขียนเป็นประโยคกันนะครับนะนั่นก็คือแต่งเป็นประโยคได้ดังนี้นะครับหนังสือเขาแต่งมาให้แล้วก็คือ twenty-five percent of the boys at Midfield High School play basketball ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กผู้ชายของโรงเรียน Midfield High School นี้นะครับจะเล่นบาสเกตบอลนี่คือหนังสือเขาเขียนมาให้แล้วดังนั้นเราก็มาเขียนต่อนะครับจากกราฟเหล่านี้ก็คือ twenty-five of the boys at Midfield High School play basketball อันนี้เหมือนเดิมตัวทีครับ seventeen percent of the girls at Midfield High School play basketball ส่วนผู้หญิงนั้นนะครับแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เล่นบาสเกตบอล uh, sixty-five percent of the boys of Midfield High School go swimming and seventy percent do athletics เด็กผู้ชายของโรงเรียน Midfield High School นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะไปว่ายน้ำและ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเล่นกรีฑาเป็นต้นนะครับ และแต่นักเรียนจะแต่งประโยคตามกราฟ มาดูข้อที่ข้อ B กันต่อนะครับ ข้อ B ก็บอกว่า which of these sports are popular with students in your class? กีฬาชนิดไหนนะครับที่ นักเรียนในห้องเรียนของของนักเรียนนะครับ นิยมเล่นกัน What sport the student do? และก็นักเรียนเหล่านั้น เล่นกีฬาอะไรนะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนจะตอบนะครับ ตัวอย่างเช่น twenty out of thirty students in our class play basketball. นักเรียนจำนวน ยี่สิบ ใน สามสิบ คนนะครับ ในห้องเรียนของกระผมนั้นจะเล่นบาสเกตบอลเป็นต้นนะครับนะแล้วแต่นักเรียนจะตอบ ข้อที่สามนะครับก็บอกว่า match the sport to the place and their equipment ให้จับคู่ชนิดกีฬาต่อไปนี้กับสถานที่ในการใช้เล่นนะครับ และก็อุปกรณ์อะไรที่ใช้เล่นกีฬาชนิดนั้นๆนะครับ นั่นก็คือเทนนิสนะครับนะ กีฬาเทนนิสก็จะใช้สถานที่อะไรครับนักเรียนที่เขาให้มานะครับ ใช้คอร์ตนะครับนะเทนนิสก็จะเรียกเขา court court ก็คือสนามเทนนิสนั่นเองนะครับแล้วก็จะจับคู่กับคอร์ต แล้ว อุปกรณ์ ที่ใช้เล่นที่เขาให้มาในที่นี้นะครับ ก็คือตอบบอลนะครับบอลที่นี่ก็คือลูกเทนนิสนะครับนะความหมาย ส่วนฟุตบอลนั้นนะครับนะก็จะใช้ pitch นะครับ P I T C H นะครับนะ pitch แปลว่าสนามฟุตบอล ก็จะใช้ อ่า เดี๋ยวนะครับนะตรงนี้ตรงนี้ผิดนะครับนะฟุตบอลเนี่ยต้องใช้ pitch นะอ๋อไม่ใช่นะครับแหมคุณครูลอกมาเหมือนเดิมนะครับโทษทีให้นักเรียนโยงนะครับนะนักเรียนโยง ขีดโยงไปนะครับนะฟุตบอลก็จะขีดมาที่ pitch นะครับ แล้วก็ใช้อะไรครับ อ่า ก็ใช้บอลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับมีห้ามีห้ามีห้า เดี๋ยวถ้าเกิดเขาไม่ให้ซ้ำกันนะครับนะเทนนิสบอลเมื่อกี้ใช้คู่กับ อ่าเอาเป็นว่าโทษทีนี่เขาเฉลยให้แล้วโทษทีครับโทษทีเมื่อกี้เทนนิสนะครับก็จะใช้กับสนามเทนนิสแล้วก็เทนนิสก็จะใช้กับตาข่ายนะครับนะแร็กเก็ตโทษทีนะครับนะใช้กับแร็กเก็ตนี่คือตอบข้อหนึ่งเพราะแต่ละข้อจะตอบไม่ซ้ำกันเอาใหม่นะครับส่วนฟุตบอลนะครับจะคู่กับ pitch นะครับแปลว่าสนามฟุตบอลและก็จะคู่กับบอลนะครับก็คือลูกฟุตบอลนั่นเองโอเคนะครับ ส่วน boxing นะครับชกมวยก็จะใช้คู่กับ อ่า ring นะครับนะ ring ในที่นี่ก็คือสนามมวยนั่นเองนะครับนะอย่าไปแปลว่าแหวนนะครับก็คือมันเป็นวงกลมคล้ายๆแหวนนะครับเขาเรียกว่า ring ก็คือสนามมวย สนามแล้วก็ใช้อะไรครับ glove glove ในที่นี่ก็คืออาจจะเรียกว่า boxing glove ก็ได้นะครับก็คือนวมนั่นเองอย่าอย่าไปแปลว่าถุงมือนะครับ จบนะ ส่วนกอล์ฟนั้นนะครับก็จะใช้เล่นกับ อ่า กอล์ฟจะใช้เล่นกับ court court นะครับ court ตัวนี้นะครับนะ C O U R S E นะครับไม่ใช่ขอดตัวนี้นะครับถ้าขอดตัวนี้เทนนิสโค้ชตัวนี้นะครับเป็นสนามเล่นกอล์ฟนะครับก็จะคู่กับอะไรนะครับกอล์ฟเนี่ย กอล์ฟก็จะคู่กับคลับนะครับนะคลับสโมสรชุมนุมนะครับสโมสรของกอล์ฟ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเหลือกีฬาสุดท้ายนะครับ ice skating นะครับกีฬาน้ำแข็งก็จะใช้คู่กับ rink นะครับนะ rink ตัวนี้แปลว่าลานสเก็ตลานน้ำแข็งนะครับนะแล้วก็ อ่าก็ที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะกีฬา สเก็ตน้ำแข็งก็คือใช้สเก็ตนะครับในการเล่นนี่นะครับสเก็ตโอเคนะครับประมาณนี้ จบนะครับต่อไปมาดูการพูดคุยนะครับก็บอก now ask and answer as in example นะครับให้ พูดคุยถามตอบกันตามตัวอย่างนะครับเช่นตัวอย่าง A ถาม B A บอกว่า where do you play tennis คุณเล่นเทนนิสที่ไหนเราก็ตอบว่า on a tennis court นะครับเราเล่นกับคอร์ตสนามเทนนิสนะครับคอร์ตเนี่ย What do you need to play คุณต้องใช้อะไรนะครับนะในการเล่นเทนนิสก็ตอบว่าเอา racket นะครับใช้ไม้ racket ก็คือไม้ตีเทนนิสนั่นเอง แล้วก็ถามต่อนะครับ where do you play football นะครับคุณเล่นฟุตบอลที่ไหนก็ตอบว่า on a football pitch นะครับในสนามฟุตบอล What do you need to play นะครับเล่นฟุตบอลนั้นใช้อะไรในการเล่นนะครับตอบว่า a ball นะครับก็คือลูกฟุตบอล Where do you do boxing นะครับคุณชกมวยที่ไหนตอบ in a boxing ring นะครับ boxing ring แปลว่าสนามสนามมวยหรือเวทีมวยนะครับ นะ What do you need to do it นะครับเล่นด้วยอุปกรณ์อะไรนะครับใช้ glove นะครับหรือว่า boxing glove นะครับก็คือนวม Where do you play golf นะครับคุณเล่นกอล์ฟที่ไหน on a golf course นะครับ golf course ก็คือสนามกอล์ฟนั่นเองนะครับ What do you need to play คุณใช้อะไรในการเล่นกอล์ฟนะครับ อ่า ใช้คลับคลับในที่นี้ก็คือสโมสรชุมนุมนะครับนะหรือหรืออ่าชุมนุมฟุตบอลนะครับนะ สมาคมสมาคมฟุตบอล คำว่าคุณใช้อะไรในที่นี้คือไปเล่นที่ไหนนะครับเราต้องดัดแปลงตามนั้นนะครับนะเพราะว่าเขาให้คำศัพท์มาเฉพาะคลับคำเดียวนะครับเขาไม่ได้ใช้ว่าไม้ตีกอล์ฟหรือว่าถุงกอล์ฟหรือลูกกอล์ฟนะครับเขาไม่ได้มีให้เลือกเขาให้คำว่าคลับมาอย่างเดียวก็คือไปไปเล่นที่ <coughs> ขอไปครับ เล่นที่สมาคมนะครับสมาคมตีกอล์ฟนะครับคำว่าคลับ Where do you go ice skating นะครับคุณไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งที่ไหน on a ice skating rink นะครับที่ลานสเก็ตน้ำแข็ง What do you need to go ice skating นะครับใช้อะไรในการเล่นสเก็ตน้ำแข็งก็ใช้สเก็ตนะครับจบเลย ต่อไปข้อที่สี่ครับผมเขาบอกว่าให้ compare ให้ให้ complete each sentence ให้ทำประโยคแต่ละประโยคให้สมบูรณ์แบบ with the correct form of one of the verbs in the list ด้วยการนำเอาคำกริยาที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับนะไปทำให้ถูกต้องตามรูปแบบ ก็คือรูปแบบของ tense ของอะไรเหล่านี้นะครับ นั่นคือให้คำว่า throw นะครับซึ่งแปลว่าขว้าง score แปลว่าทำสกอร์ทำประตูได้นะครับทำคะแนนได้ serve นะครับก็คือเสิร์ฟลูกนะครับ เช่นกีฬาเทนนิสเป็นต้น catch นะครับ แปลว่าจับนะครับนะ miss แปลว่าพลาดนะครับ หรือว่าแพ้นะครับ win แปลว่าชนะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ใช้กับกีฬานะครับ ดังนั้นข้อที่หนึ่งนะครับเขาเฉลยมาให้แล้วนั่นก็คือ A คุยกับ B A บอกว่า Tom's great tennis player isn't it? ทอมเป็นนักเทนนิสที่เก่งมาก ๆ ใช่หรือไม่เป็นประโยค question tag นะครับนะดูเหมือนเป็นประโยคบอกเล่า แต่จะกลายเป็นประโยคคำถามนะครับนะถ้าเป็น question tag เนี่ยทอมเป็นนักเทนนิสที่เก่งคนหนึ่งใช่หรือไม่นะครับ B ก็เลยตอบว่า yes ใช่ he is นะครับเขาเป็นนักเทนนิสที่เก่ง He serves so well no one can beat him เขาเสิร์ฟได้ดีมากนะครับเสิร์ฟ ace เลยนะครับ ไม่มีใครรับได้นะแปลอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับนะเอาเป็นว่าคุณครูแปลอย่างนั้นไปเลย ดังนั้นข้อที่สองนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเอาคำอะไรมาเติมลงไป นั่นก็คือ A บอกว่า my team just นะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนใส่คำว่า score score ตัวนี้นะครับให้เติมให้เติม d ลงไปด้วยนะครับนะเป็น past simple tense ก็แปลว่าทีมของฉันนั้นได้เพิ่งทำประตูไปเมื่อกี้นะครับ score goal แปลว่าทำประตู ถ้าเป็นฟุตบอลก็ยิงประตูได้ ถ้าเป็นอ่าบาสเกตบอลก็คืออ่าโยนลูกลงห่วงได้อะไรประมาณนี้นะครับ My team just score a goal a goal B ก็เลยว่า great โอ้ดีมาก ๆ สุดยอดเลย perhaps they will win the match แล้วก็เขาอาจจะชนะแน่นอนนะครับนะ เพราะตอนนี้ทำแต้มขึ้นนำแล้วอะไรประมาณนี้ ต่อไปข้อที่ สาม ครับ I will throw the ball and you ฉันจะโยนบอลนะครับ and you ตรงนี้ให้ตอบว่า catch นะครับ catch ตัวนี้นะครับ แล้วก็คุณจับฟุตบอลนะครับนะ จับบอลอาจจะเป็นบาสเกตบอลเป็นต้น เดี๋ยวฉันจะขว้างบอลไปนะครับ แล้วคุณก็ catch it นะครับ จับบอล B บอกว่าโอเค อาจจะเป็นกีฬาฟุตบอลก็ได้นะครับ I will throw the ball and you will kick you will catch it นะครับไอ้รับบอลด้วยเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าแปลเป็นไทยเพราะต้องพูดให้เร็วนะครับนะในการเล่นกีฬา พูดช้าๆอยู่เพื่อนยิงประตูไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับ เสริมบรรยากาศบ้างนะครับนะในการเรียนภาษาอังกฤษจะได้ไม่เครียด ขอบคุณท่านผู้ชมสามท่านนะครับนะที่ดูไลฟ์สดอยู่เขียนคอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะครับ ไปข้อที่สี่ต่อครับ Do you know who ให้เติมคำว่า won นะครับ W O N นะครับ win เป็น won นะครับนะเพราะว่ามันเป็น last night นะครับเป็น past simple tense จาก win นะครับ W I N เปลี่ยนเป็น won นะครับนะเขาให้ win มา เราตอบเป็นเราเขียนเป็น won นะครับ คุณรู้ไหมว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ แมตช์เมื่อคืน เมื่อคืนที่ผ่านมา B ก็ตอบว่า yes ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลชนะแต่ไม่รู้ชนะทีมไหน ต่อไปข้อที่ ห้า ครับ Let me take the penalty เอาจุดโทษลูกนี้ขอผมยิงก็แล้วกันนะครับ แปลว่าอย่างนั้นขอผมนะครับนะลูกโทษลูกนี้ penalty แปลว่าลูกโทษ เอาเป็นว่ากีฬาฟุตบอลก็แล้วกันนะครับนะ B นะครับก็บอกว่าโอเค but whatever you do don't ตรงนี้ให้ใช้คำว่า miss นะครับนะ miss นะครับ M I S S ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปแปลงอะไรทั้งสิ้นใส่อย่างนี้เลย แปลว่าอะไรครับ โอเคนะครับนะผมให้คุณยิงก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะต้องยิงให้เข้านะนะครับถ้าแปลเป็นเป็นไทยประมาณนั้น แต่แปลตามตัวหนังสือแปลว่าอย่างไงก็ตามนะครับ อย่ายิงให้พลาดนะอ่าประมาณนี้นะครับ Whenever you do, don't miss นะครับ ไปข้อที่หกข้อสุดท้ายครับ Is this your ball? Yes, it is นะครับ Can you throw it to me, please? นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกีฬาอะไรดีเอ่ยนะครับนะ A บอกว่านี่คือบอลของคุณใช่ไหม B บอกว่าใช่เลย ไหนช่วยโยนมาให้ฉันหน่อยสิประมาณนี้นะครับนะกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แปล ตรงนี้ใส่คำว่า throw นะครับ T H R O W นะครับ throw แปลว่าขว้างแปลว่าโยนนะครับ ไปต่อข้อที่ ห้า เลยนั่นคือ underline the correct word to complete the sentences. Check in your dictionaries. Make sentences using the other words. ให้เรียนขีดเส้นใต้นะครับคำที่ถูกถูกต้องนะครับเขาให้มาสองคำในแต่ละประโยค เพื่อทำประโยคให้สมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าแปลไม่ออกก็ให้เช็คความหมายใน dictionary นะครับ ในพจนานุกรมแล้วก็แต่งประโยค โดยใช้คำอื่นเข้ามาด้วยก็ได้นะครับนะ using the other words ดังนั้นก็มาเฉลยให้นะครับ แต่ไม่ได้แต่งประโยคนะครับนะว่าตอบอะไร ข้อแรกนะครับ There were over ten thousand นะครับนักเรียนตอบ spectator นะครับ at the final แปลว่าในรอบสุดท้ายนั้นนะครับจะมีผู้ชมนะครับนะ spectators ได้ตอบ spectators นะครับนะจำนวน หมื่น คนนะครับนะในรอบ final ก็คือรอบชิงชนะเลิศก็ได้นะครับนะ final ให้ตอบ spectator นะครับ ซึ่งแปลว่าผู้ชมนะครับ ผู้ชมกีฬา ส่วน audience นะครับ แปลว่าผู้ดูนะครับ หรือผู้ฟัง ข้อที่สองครับ John won first ให้ตอบ place นะครับ P L A C E นะครับ in the competitions นั่นก็คือในการแข่งขันนั้นนะครับ จอห์นเป็นผู้ได้ที่หนึ่งนะครับนะ first place ต่อไปข้อที่สามนะครับ Owen take part in the tennis ให้ตอบอ่าทัวร์นาเมนต์นะครับนะทัวร์นาเมนต์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ต้องว่าทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์โอเว่นนะครับได้เข้าร่วมนะครับคำว่า take part เป็น phrasal verb เป็นกริยาวลีนะครับ ในการเล่นเทนนิสในทัวร์นาเมนต์การเล่นเทนนิสนะครับ ตอบทัวร์นาเมนต์นะครับ ไม่ตอบ contest นะครับนะ ทุกปีนะครับ ข้อสี่ครับ The Sports Day was opened by Daley Thompson, a former Olympic gold medal uh, medal โทษทีครับ winner นะครับ ให้ตอบว่า winner นั่นก็คือวันวันกีฬานะครับ แห่งชาติของประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับนะคุณครูไม่ทราบเหมือนกันผู้มาเปิดพิธีก็คือดีเลทอมสันนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกนะครับนะของประเทศนั้น นักเรียนลงไปหาข้อมูลดูนะครับ ว่าประเทศอะไรนะครับดาเล่ทอมสันให้ตอบอ่า winner นะครับนะ ผู้ที่ได้เหรียญเหรียญทองนะครับ gold medal gold medal นะครับโอลิมปิกเหรียญทองโอลิมปิก แล้วก็ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายนะครับผม he plays for his local football นะครับ ให้ตอบทีม ฟุตบอลนะครับ จะเรียกเป็นทีมนะครับ ไม่ได้เรียกเป็นกลุ่มนะครับนะ ตอบทีม นั่นก็คือเขาเล่นฟุตบอลนะครับ ในทีมท้องถิ่นนะครับนะ ในทีมท้องถิ่น จบนะครับ คุณครูรีบไปต่อหน้า เจ็ดสิบเก้า เลยครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ